ทุกคนรู้ไหมผู้หญิงคนนี้หุ่นแบบนี้นะ แต่เขาไม่ได้กินคลีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มาดูกันว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยแกจะกินอะไรบ้าง มื้อแรกกันเลยค่ะ ก็จะเป็นโจ๊กโปรตีนนะคะทำให้อิ่มนานด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นข้าวโอ๊ต มื้อที่สองเนี่ยเป็นไข่คนนะคะ โปรตีนสูงมากๆเช่นกันค่ะ โดยที่เขาจะกินกับ carb นะคะ เพิ่มเพิ่ม energy ระหว่างวัน แล้วก็เพิ่มวิตามินซีด้วยการกินมะเขือเทศไปด้วยค่ะ มื้อต่อไปเป็นสลัดค่ะ เขามีการเพิ่มโปรตีนด้วยการใส่ทูน่ามาด้วยค่ะ แต่ถ้าใครที่กินแบบนี้แล้วไม่อิ่มเนี่ยให้เพิ่มในส่วนของไข่ต้มเข้าไปอีกสักหนึ่งฟองได้นะคะ ต่อไปเขากินพิซซ่านะคะ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เขาน่าจะทำเองแน่ๆเลยนะคะ ก็คือมีทั้งโปรตีนแล้วก็แคลเซียมแน่นๆเลยค่ะ แนะนำนะคะให้กินพิซซ่าจับคู่กับผักด้วยค่ะ ก็จะทำให้เราได้ไฟเบอร์ แล้วก็ทำให้ carb เนี่ยค่อยๆดูดซึมด้วยนะคะ ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยเป็นการเลือกทานค่ะ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าก็ยังกินของที่ชอบได้นะคะสำหรับใครที่ยังอยากกินของที่ชอบ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงดาวแนะนำให้ลดแบบวิธีการ RTS นะคะ วิธีการนี้ไม่ต้องอดงดลดของที่ชอบค่ะ แถมไม่ต้องออกกำลังกายหนักด้วยนะคะ ใครอยากรู้วิธีคอมเมนต์ว่า training เดี๋ยวดาวส่งวิธีการนี้ให้ค่ะ